มาตอนนี้ติดต่อคุณบิ๊กได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณบิ๊กอายุสามสิบสี่ปีนะครับมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บังกะโลแห่งหนึ่งที่ชะอำเหตุการณ์นี้ผ่านมาเมื่อตอนเขายังเด็กๆอยู่เลยฮะเรื่องราวของหยดเลือดปริศนาครับสวัสดีครับบิ๊ก
สวัสดีครับพี่เก่ง
ครับบิ๊กโทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
ก็เอ่อตอนนี้อยู่แถวปิ่นเกล้าครับ
อยู่ที่แถวปิ่นเกล้าแล้วฟังเดอะช็อคอยู่กับใครครับเนี่ย
ใช่ครับผมก็อยู่คนเดียวครับที่ที่คนอื่นหลับหมดแล้ว
อยู่ อยู่คนอื่นหลับหมดแล้วเหรอนะฮะ
ใช่ครับผม
โอเค
นะฮะ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่รบกวนเวลาสักนิดนึงแล้วกันนะ
โอเค ครับผม
บิ๊กครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปตอนสมัยเด็กเลย
ใช่ประมาณสักเอ่อปสามปสี่ได้เลยครับคือผมอ่ะ
ปสามปสี่อืม
ผมอ่ะเป็นเป็นแค่ส่วน คือแค่ส่วนหนึ่งในเหตุการณ์แต่ว่าอยู่อยู่อยู่คนญาติญาติที่เจอเนี่ยช่วงนั้นน่ะคือผมผมอยู่ในใน
อืม อืม
เรียกว่าอะไรล่ะ
อืม
เรียกว่าไม่ไม่ได้เจอแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ว่ามีส่วนที่เจอด้วย
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะตอนนั้นอายุสักสิบเอ็ดสิบสองนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะหยดเลือดปริศนามันเป็นไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ สิบสองได้ ก็ผมเรื่องของเรื่องมันคือมันเกิดมาจากตอนที่ เออช่วงช่วงนั้นญาติผมอะจะไป ไปเชงเม้งกันแล้วพอเชงเม้งเสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
จังหวะขากลับเนี่ยก็อ่ะไหนๆมาด้วยกันครบ ครบทั้งตระกูลแล้วเนี่ยเราก็เลยเอ่อรวมตัวกันไปเที่ยวทะเลหน่อยละกัน
อืม อืม
เสร็จปั๊บตอนนี้เนี่ยก็เลยไป ตกลงปรงใจไปว่าเออเราไปชะอำ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ไปพักบังกะโลที่หนึ่งตอนนั้นผมเด็กเด็กมากนะผมก็
ครับ
จำได้แต่ความสนุกสนานของตัวเองอะนะครับ
อืม
ก็โอ้ได้ได้ไปทะเลแล้วเราได้ไปเที่ยวชะอำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็เป็นก็เป็นเอาจริงๆมันก็เกือบทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนั้นน่ะเป็นครั้งที่รวมรวมญาติเยอะหน่อย
อืม
ครับผม เราก็ไปได้ บังกะโลอยู่ที่หนึ่งแล้วก็แบ่งแบ่งเป็นสองหลังหลังเล็กกับหลังใหญ่เพราะว่าญาติเยอะครับผมแต่ว่าผมมาอยู่หลังใหญ่
อืม อืม ครับ
ไอ้เริ่มเริ่มเริ่มเลยคือผมก็ คือมันมีกลุ่มเด็กอะญาติมันจะมีกลุ่มเด็กๆอยู่ประมาณสักห้าหกคน
อืม
ไอ้ตัวผมเนี่ยก็อยากจะแบบ ไปนอนห้องกับพวกแก๊งเด็กๆด้วยกัน
อืม
ใช่ไหมครับพี่เราก็เลย ผมก็เลยตรงดิ่งไปก่อนเลยบอกว่าเอ้ยห้องไหนห้องไหนที่เราจะเป็นห้องของเราอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปกับพวกรุ่นพี่นะพี่ผมก็จะประมาณอายุห่างกันสักสองสามปีมีประมาณห้าหกคน
อืม
แล้วก็ไปแล้วมีผู้ใหญ่ก็เหมือนเปิดเขาก็เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกเขาก็ไขกุญแจห้องบอกอันนี้เป็นห้องเด็กๆไปแล้วกัน อ่าผมก็เปิดเข้าไปผมก็ดีใจผมก็กลัวด้วยความที่กลัวด้วยว่า ผมอาจจะเป็นคนเดียวที่แม่ค่อนข้างที่จะเคร่งแล้วก็จะไม่อยากให้ไปนอนกับเด็กๆชอบแบบให้นอนด้วยกันเข้าใจไหมฮะ
อืม อืม
ตัวผมอ่ะก็เลยรีบวิ่งเข้าไปก่อนขอไปจองที่ก่อนมันต้องเป็นความเข้าใจว่าเด็กๆว่าถ้าเราไปจองก่อนปุ๊บแล้วแม่จะทำอะไรเราไม่ได้ละนะเราก็ผมก็รีบเริ่มเข้าไปเปิดประตูเข้าไปแต่ปั๊บ
อืม
ผมอ่ะเดินเข้าไปได้ถึงประมาณ สามสี่ เก้าครับพี่เก่งผมไปเหยียบเหยียบกระเบื้องในห้อง
ครับ อืม
เหยียบเสร็จปั๊บ
อือฮึ
ไม่ได้น้ำหนักตัวเยอะเลยนะครับมัน
อืม
ไอ้กระเบื้องเนี่ยมันโผล่ขึ้นมามันแตกโผล่ขึ้นมาแตกในเป็นรูปจังหวะแบบ
เหรอ?
เหมือนกระเบื้องที่หักแล้วมันขึ้นมาพี่หักกลางแล้วขึ้นมาแล้วผมก็ตกใจแล้วเพื่อนพวกรุ่นพี่ผมก็เห็นเหตุการณ์ด้วย
อืม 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 ครับ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยตกใจอยู่ครับพี่ผมก็
อืม
ตกใจแล้วอ่ะซวยละ เข้ามาแป๊บเดียวแล้วมาทำของเขาพังนี่แม่โดนแม่ตีแน่เลยอะไรเงี้ยและพี่พี่ชายของผมอะกลุ่มพี่ชายของผมที่เดินมาด้วยกัน
อืม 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 ครับ
ก็เลยลงไปมองว่ามันแตกได้ยังไงมันมีอะไรอยู่ข้างใต้กระเบื้องหรือเปล่า
อือฮึ ครับ
มันไม่มีเป็นกระเบื้องเรียบๆเลยครับพี่แต่มันมันปุขึ้นมาจังหวะที่เราเหยียบปกติเวลาเราเหยียบกระเบื้องเนี่ยมันก็แค่แตกถูกไหมครับพี่แต่มันจะไม่มีโผล่ขึ้นมา
อืม ครับ
เราก็ตกใจแต่ว่าพี่ผมอะลงไปมองแต่จังหวะที่ลงไปมองเหยียบปั๊บไม่ถึงหนึ่งนาทีพี่ผมลงไปมองมันมันมีรอยเหมือนหยดหยดหยดอะพี่
อืม
ถ้าพูดง่ายๆเลยมันคือหยดเลือดอะ
ครับ
ถ้าเราตีถ้าเราจะตีความหมายนะพี่เพราะว่า
อือฮึ
มันเป็นรอยสีน้ำตาลที่จางมากๆถ้าเราไม่ได้สังเกตเราจะไม่เห็นเลย
อืม
เพราะมันเป็นกระเบื้องถ้าจะไม่มีมันจะเป็นสีเขียวอ่อนแต่มันจะเป็น
ครับ
เป็นรอยที่แบบจางมากๆตอนนี้เนี่ย
อือ ๆ
ผู้ใหญ่ก็เข้ามาด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนเปิดประตูห้องให้เรา
ครับ
ผมบอกว่าเขาก็ตกใจอะไรวะเนี่ยแล้วเขาบอกนี่มีรอยว่ะมีรอยอาอาดูดิอะไรเงี้ย
อือ ๆ
เขาก็เลยเรียกเรียกเด็กที่ที่ที่ดูแลบังกะโลมาเลย
ครับ
บอกว่าเฮ้ยมันเกิดมันมันเป็นอย่างนี้นะเราเราไม่ได้ทำมันพังนะเราแค่เดินเหยียบเองเราก็แค่บอกจุดประสงค์ของเรา
อือฮึ
เด็กอ่ะเด็กเขาก็แบบโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรเลยพี่เก่ง
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยเสร็จปุ๊บกลับไปด้วยรอยยิ้มด้วย
ครับ
ญาติญาติญาติผมอาผมยังเข้าไปยังไปพูด หลังจากที่เขาเดินไปหันไปพูดกับอาโกกินด้วยกันว่า
อืม
เฮ้ยเขายิ้มยิ้มแปลกๆมันยิ้มไม่ด้วยว่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันแอบอมยิ้มด้วยว่ะ
ครับ
มันมีอะไรเพราะว่าก็ยังแบบแซวๆเด็กๆว่าเฮ้ยมึงนอนห้องนี้โดนแน่อะไรเงี้ยก็แซวๆแล้วก็
อืม ๆ
ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกผมผมคิดว่าขอยังไงกูขอให้ได้นอนกับพวกพี่น้องก่อนเพราะว่าผมจะได้เล่นเกมตอนนั้นเล่นเกมเกมบอยเกมอะไรอยากอยู่ด้วยกันอะอยากจอยอือฮึ
อือ ๆอืม
เสร็จปั๊บ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากผมคิดว่าผมคงได้นอนห้องนี้ละผมอาบน้ำก่อนเลยละกันเพราะแม่บอกให้อาบน้ำก่อน
ครับ
ผมก็เลยอาบน้ำครับในขณะที่ทุกคนก็กระโดดเตียงก็เตียงสปริงก็เด็กๆก็โดดกันเล่นเกมกันพวกนี้นั่นอยู่ประมาณห้าคนผมเป็นคนเดียวที่ไปอาบน้ำผมกำลังอาบอาบน้ำอยู่คิดว่าในจังหวะที่อาบเนี่ยอาบไม่เกินสิบนาทีผมอาบอาบอยู่สักครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ก็อาบเสร็จละมาใส่ผ้าเช็ดตัว
อือฮึ
ในขณะที่กำลังใส่ผ้าเช็ดตัวเนี่ยตั้งแต่ที่อาบน้ำแล้วนะครับ
ครับ
ตอนก่อนจะเสร็จผมได้ยินข้างนอกเขาเปิดเพลงอยู่เพลงหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็เล่นเพลงนี้ไปเรื่อยๆข้างนอกก็ได้ก็ร้องเพลงนี้ตามไปด้วย
เพลงอะไรครับ?
ผมก็ร้อง เป็นเพลงของพี่เบิร์ดครับเป็นเพลงมีเพียงหาดทรายทะเลทรายลมใช่เพลงนี้ผมจำได้แม่นเลยเป็นเพลงที่ผมฟังทีไรแล้ว
อ้อ อ้อๆๆ อืม
คนบางคนก็อาจจะแบบ บรรยากาศชิลแต่ผมรู้สึกหลอนน่ะเพราะว่าผม
อืม
ผมเป็นผมติดกับหัวอยู่ผมถึงแต่ตอนนี้ ตอนนั้นก็ ได้ยินเพลงนี้เล่นๆอยู่ผมก็ ร้องตามไปด้วย
ครับ
เหมือนร้องตามทำตามแล้วก็ดูกระจกใส่ผ้าเช็ดตัวออกมาแล้วเพลงมันยังเล่นเล่นเล่นอยู่ยังไม่จบนะครับ
อืม อือฮึ
แต่จังหวะที่ผมเปิดประตูไปเปิดประตูไปปุ้ง
อืม
ทุกอย่างในห้องเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพลงไม่มีเล่นเลยพี่เจ
อ้าว
ไม่มีเล่นไม่มีเพลงไม่มีอะไรแต่เตียงนอนเหมือนเป็นเตียงนอนที่ เพื่อนๆเนี่ยกระโดดเตียงแล้วเละเทะแล้ววางของวางของกันปกติแต่ไม่มีคนไม่มีเพลง
อืม
ผมใส่ผ้าเช็ดตัวแล้วผมก็รีบวิ่งออกไปเลยผมกลัวมากผมก็
ครับ อืม ๆ
รีบวิ่งออกไปหาแล้วเจอพี่อยู่ข้างนอกนอกห้องเฮ้ยพี่เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
อืม อือๆ
เข้ามาก่อนเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนผมก่อนขอผมใส่เสื้อผ้าก่อน
ครับ
แล้วผมก็ใส่เสื้อผ้าแล้วออกไปเล่าให้เขาฟังเขาบอกบ้าไม่มีใครเปิดเพลงไม่มีอะไรเลยเขาก็พอพี่ออกไปจากห้องน้ำเขาก็ออกไปเล่นทะเลเขาก็ออกไป
อือฮึ อืม
สังสรรค์กันข้างนอกแล้ว
อือฮึๆ
เราก็ เก็บความตกใจไว้ในใจแล้วก็ไม่คิดมากอะไรคิดว่า มันอาจจะหูหูไม่เพี้ยนหรอกแต่อาจจะได้มาจากที่ไหนที่หนึ่งอาจจะอะไรอย่างนี้แต่ผมไม่
ถู มันลอยมาไกล
แต่ ผมมั่นใจเลยว่านอกห้องเพราะว่าผมผมได้ยินเสียงแล้วผมยังร้องตามอยู่เลยผมแต่คิดว่าเปิดไปแล้วต้องเจอมันไม่เจอแต่ปั๊บตอนนี้เนี่ย
ๆอืม อือๆๆ อืมอืม
ก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจแล้วก็เล่าให้พี่ฟังพี่ก็ไม่ได้ตกใจไม่ได้อินอะไรด้วย ผมก็ใช้ใช้ชีวิต ที่กินข้าวกินอะไรรับบรรยากาศอะไรกับเพื่อนๆพี่น้องเล่น
อือฮึ
สนุกสนานด้วยกันจนมาถึงกลางคืนผมเนี่ยซวยเพราะว่า แม่บอกว่าบิ๊กไม่ต้องไปนอนห้องนู้นห้องนู้นมันเต็มแล้วบิ๊กจะไปนอนทำไมมานอนห้องห้องมานอนกับแม่
ครับ
เราก็ เราอยากนอนห้องนู้นนะเนาะแต่สุดท้ายเราก็ต้องไปนอนกับแม่
อืม อือฮึ
เพราะมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กละอะ เราไปนอนกับแม่ก็ได้เหมือนจังหวะที่ผมไปนอนห้องแม่มันมันไม่ได้เป็นห้องครับเหมือนเป็นระเบียง
อืม
คือห้องมันน้อยแต่ว่าประชากรมันเยอะ
อือฮึ
ผมก็เลยต้องไปนอนระเบียงกับแม่
ครับ
เอาไม่ไม่เชิงระเบียงเขาเรียกว่าอะไรอะนอกชานหรือยังไงนะ
อืมๆ
อย่างอ่า ไปนอนนอกชานกับแม่เสร็จปั๊บ เพื่อนๆก็เฮฮากันในห้องละผมก็อ่ะนอนละผมต้องไปนอนนอนเร็วด้วยสี่ทุ่มต้องเข้านอนละ
ครับ อืม ๆ
เสร็จปั๊บก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ครับจนมาถึงรู้สึกตัวอีกทีตอน บรรยากาศมันยังมืดๆอยู่เลย
ครับ
ผมลืมตาขึ้นมา ลืมตาขึ้นมาเสร็จปั๊บผมก็ได้ยินได้ยินเหมือนเหมือนมีคนปลุกผมอะแต่ไม่รู้ปลุกด้วยวิธีคำพูดอะไรเหมือนได้ยินเสียงอะไรมันวนๆอยู่จนผมต้องตื่น
อืมอืม อืม
ตื่นขึ้นมา ลืมตาขึ้นมาและยังได้ยินเสียงต่อจากนั้นอีกเป็นเสียงอย่างนี้ครับเป็นเสียง
อือฮึ
อืม อืมอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เหมือนคนอืมอย่างเงี้ยมาประมาณสองสามครั้งผมก็ลืมตาแล้วผมก็คิดว่า ใครเรียกไม่ได้ฝันแต่มันเหมือนมาอยู่ในตาอยู่ในโสตประสาทหูของผมอย่างเดียวแต่มันไม่ได้มาจากข้างนอกอะพี่เก่ง
ครับอืม
ผมก็ได้ยินเสียงอีกครั้งหนึ่งว่าอืม ผมก็ตกใจผมก็แบบ
อืม
จะจะเรียกแม่ดีไหมเรียกไม่เรียกแม่ดีไหมแต่ว่ากัดฟันกัดฟันแบบ นอนต่อแต่ว่าไม่ได้หลับตาเพราะว่าดูนาฬิกาแล้วก็ เช้าจะเช้าแล้ว
ครับ
นอนไม่หลับแล้ว แต่ปั๊บไม่ถึงสิบนาทีครับพี่เก่ง
อือฮึ
ไม่ถึงสิบนาที ไอ้ตรงที่นอนของผมเนี่ยมันไม่ไกลจากห้องของเด็กๆที่ผมไปเหยียบเหตุการณ์ตอนตอนแรกจำได้ไหมครับพี่เก่ง
อือ ๆ ๆ อา
พี่ชายของผมหนึ่งหนึ่งในสมาชิกห้าคนที่เป็นเด็กๆด้วยกันเนี่ยเปิดประตูแล้ววิ่งออกมาแล้วหน้าตาเหลือกแล้วก็แบบเหงื่อแตกเต็มเต็มไปหมดเลยวิ่งออกมาแล้วก็วิ่งมาตรงข้างๆผมผมก็เลยเกิดเฮ้ยอะไรวะพี่เอ๋
ครับ อ้อ อืม อืม
ช่วยด้วยช่วยด้วยบอกก็อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นวะพี่เอ๋ก็เรียกเรียกพี่เอ๋มาก่อน
อืม
ทุกคนก็ตกใจ
ๆ ครับ
ฝั่งตรงที่ผมอยู่เนี่ยมีประมาณสองสามคนก็ตกใจเป็นไร
อืม
แล้วเขาก็แบบพี่เอ๋ก็เหมือนแบบน้ำตาน้ำตาเขาค่อนข้างคลอคลอนิดนึงแล้วเขาก็แบบ
อือฮึ
ตั้งสติอยู่ประมาณนาทีสองนาทีแล้วเขาก็แบบ โกโกเอ๋เจอผีเขาบอกเขาทุกคนก็ตกใจเจออะไรเจอยังไง
อืม
เขาก็เหมือนแบบพี่เอ๋เขาเป็นโรคหอบเขาค่อนข้างตกใจมากกว่าเขาจะเล่าก็ประมาณห้านาทีเขาก็เล่าว่า
ครับ
เมื่อก่อนตอนก่อนที่เขาจะเปิดประตูออกมาเนี่ย
อือฮึ
เขาลืมตาขึ้นมาว่าเขาปวดท้องปัสสาวะแต่ปั๊บตอนนี้เนี่ยลืมตาขึ้นมาเนี่ยจังหวะแรกที่เขาเห็นเนี่ยมันยังมืดอยู่
อืม
โฟกัสตายไหมมันยังไม่มันยังไม่เห็นอะไรแต่ด้วยแสงของหน้าต่างที่มันลอดออกมา
อืม
ทำให้เขาเห็น เงาเงาหนึ่งพี่เก่งเป็นเงาแบบ
อือฮึ
ที่ดำสนิทมากกว่าความมืดแต่พี่พี่เก่ง
อือฮึ
เงาที่เข้มกว่าความมืดแต่มันเป็น เงาที่ล่องลอยไม่มีไม่
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นรูปร่างคนไม่ได้เป็นรูปร่างไงไม่เป็นรูปร่างอะไรไม่รู้
ครับ
ลอยลอยลอยอยู่พี่ชายก็ตกใจนิดนึงแล้วก็เหมือนเหมือนปลุกปลุกเพื่อนข้างๆแต่เพื่อนข้างๆเขาแบบ ไม่รู้สึกตัวไม่ไม่ได้ตื่นอะไรเขาก็ปลุกเฮ้ยเฮ้ยอ้นอ้นชื่ออ้นเพื่อนอีกคนนึงอ้นอ้นไม่ไม่ไม่ตื่นพี่เอ๋ก็เลย ส่องดูอีกทีนึงว่าให้แน่ใจเพราะว่านั่นอะไรวะต้องเอาไว้เคลียร์
อือ ๆ ๆ
พอส่องไปไม่ถึงไม่ไม่ถึงสิบวิครับพี่เก่ง
ครับ
เงาที่มันแบบกระจายกระจายลอยลอยอยู่มันมันรวมตัวกันแล้วมันจะพุ่งเข้ามาหาพี่ชายผม
อ๋อ เหรอ
พี่ชายผมรีบเลี้ยวตัวไปเปิด
เออ ๆ
ไฟโคมไฟปุ๊บ
อืม
หายไม่มีเงา
อา เออ
วิ่งออกจากประตูเลยข้ามข้ามเพื่อนๆสี่ห้าคนออกมาจากประตูแล้ววิ่งมาเจอผม
ครับ อืม
เหตุการณ์เมื่อย้อนถึงตอนนี้
อือฮึ
นะครับผมก็ตกใจแล้วก็เล่าให้ให้โกฟังโกบอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ๋ไม่มีอะไรนอนก่อน
อืม
นอนก่อนยัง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 ไม่เช้าเลยนอนก่อนตรงนี้
อืม
พี่เอ๋ก็นอนกับผมไปผมก็นอนต่อเพราะว่าเด็กๆก็นอนง่ายผมก็ไม่ไม่ก็ยังแบบตกใจด้วยนิดหน่อยก็ไม่ได้ ยังไม่ตกใจอะไรมากก็
ครับ
ตื่นเต้นด้วยนิดหน่อย เสร็จปั๊บไม่นานครับไม่น่าประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตื่นกันละเพราะว่า ผู้ใหญ่ในบ้านเหมือนทุกคนเหมือนพูดคุยไอ้เช้าเช้าแบบเหมือนมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะครับไอ้มึงมึงไอ้นู่นนี่นั่นเราก็แบบตื่นขึ้นมาด้วยเสียงของผู้ใหญ่ทุกคนก็มารวมตัวกันปรากฏว่า
อือฮึ
มันมีเหตุการณ์ในบ้านอ่ะ อีกฝั่งนึงอ่ะที่ผู้ใหญ่เขา เขามาเล่าเขามาเล่าให้ฟังนะตอนนี้นะครับ
อือฮึ
ว่าเมื่อคืนน่ะจังหวะที่ เด็กๆนอนกลุ่มอื่นก็อาจจะนอนแต่มีกลุ่มใหญ่ๆเลยที่เขานั่งแบบคิดเลขกันนั่งดื่มกันอยู่ในอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ครับ อือ ๆ
อยู่ตรงเอ่อเป็นเขาเรียกว่านอกชานที่เป็นเป็นไม้แล้วแบบสามารถอยู่ตรงจุดจุดกลางของบ้านเลยแล้วมองมองรอบบ้านเห็นเลยครับ
ครับ
มันจะมีมันจะมีจุดจุดนั้นด้วย
อือฮึ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าอากูอากูเล่าให้ฟังบอกแต่ว่ากูเขาเล่าให้คนอื่นฟังแล้วแต่ว่าที่เขามาสรุปให้คนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยฟังอีกว่าเมื่อคืนกูเจออย่างนี้ก็บอกเจอยังไงคือตอนจังหวะที่แบบทุกคนกำลังเล่นกันสนุกสนานนะครับแบบไม่ผู้ใหญ่กำลังแบบนั่งนั่งกินนั่งดื่มกันนั่งคุยกันอะไรเงี้ยครับ
อือ ๆ อือฮึ อือฮึ ๆ
มันจะมีเขามองแล้วเล่าเล่าบรรยากาศบ้านให้พี่เก่งฟังก่อนว่านอกชานเนี่ยถ้าเกิดจุดนั้นที่ที่กูเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยมันจะเห็นข้างบนเนี่ยซ้ายเนี่ยมันจะเห็นห้องนึงแล้วก็ตรงกลางก็จะเห็นอีกห้องนึง
ครับ
แต่เขามองไปทางฝั่งซ้ายเพราะตัวเขาเฉียงไปทางซ้ายแล้วห้องซ้ายเนี่ยมันจะเป็นห้องห้องนึงแล้วมีหน้าต่าง
อืม
แต่เป็นหน้าต่างแบบยาว
อือฮึ
พี่เก่งเห็นไหมครับหน้าต่างยาวแต่ข้างในห้องไม่ได้เปิดนะครับเป็นห้องผมจำไม่ได้แล้วห้องใครนอนอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นมีผ้าม่านที่ที่ปิดปิดปิดหน้าต่างอีกทีหนึ่ง
อืม ๆ
ครับผมเป็นเหมือนพลิ้วๆปิดปิดหน้าต่างนะครับ
ครับ
และเป็นกระจกที่แนวยาว
อือฮึ
อาเจกครับอาอากูอากูเอ่อมองขึ้นไปอากูมองขึ้นไปอากูตกใจเพราะว่าเห็นว่ากระจกใช่ไหมครับพี่เก่ง
อืม
และมีผ้าม่านใช่ไหมครับ
อืม
คือผ้าม่านมันปิดกระจกอยู่ถูกไหมครับพี่เก่ง
ครับ
แต่ผ้าม่านเนี่ยมันมีขาเนี่ยเลยออกมาจากผ้าม่านครับเป็นขาคนเลยจากผ้าม่าน
อืม อืม อือ ๆ
อากูมองไม่ถึงสองวิอากูบอกว่าจังหวะที่เห็นขาปุ๊บผ้าม่านปลิวเลยครับปลิวเปิดเปิดให้เห็นเปิดให้เห็นรูปร่างคนเลยครับ
เออ ครับ
เป็นผู้หญิงที่ยืนลอยอยู่แต่ขาลอยขาเนี่ยเลยผ้าม่านออกมาเป็นชุดลายดอกแล้วมองมาที่กลุ่มเขา
อื
แล้วทำหน้าตาดุๆครับ
ม ครับ
อาเจกก็เลยตกใจตะโกนขึ้นมาในกลางวงวงก็แตกแล้วก็เฮ้ยเป็นอะไรก็เล่าให้ฟังนะตอนนั้นแล้วก็เดินเข้าไปในห้อง
อืม ครับ
ไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งเพราะไม่ไม่กล้านั่งตรงนั้น
อืม
กลุ่มกลุ่มนั้นก็เหมือนผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่ากระจายแยกย้ายไปหรือเปล่า
ครับ
แต่ก็มาเล่าให้ฟังกันนะตรงนี้ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็
อืม
พี่ชายของผมก็เล่าให้ฟังผมเจอแบบนี้เหมือนกัน
อืม ๆ
แล้วก็บวกกับที่มีรอยเลือดอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
อ่ะเหตุการณ์มันก็เหมือนจะหลายๆเรื่องเหตุการณ์อยู่ในอยู่อยู่ในบ้านหลังนี้ทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงกันดีว่าเราเราแต่คือวันนี้มันไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเราต้องกลับแล้วแต่ว่าเราอยากรู้ว่าเราว่าเราเจออะไรแล้ว
อืม อา ครับ
เขาจะบอกเราไหม
เออ
ไม่ต้องกลัวเพราะตอนนี้คนมันอยู่เยอะงั้นเดี๋ยวเราขนของกลับละกันกลับแล้วเดี๋ยวเราถามเพราะว่ามัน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 มีเหตุการณ์อะไร
ครับ อืม ๆ
แต่ตอนเนี่ยก่อนจะกลับทุกคนก็แยกย้ายไปเข้าห้องน้ำอาโกคนนึงไออาอีคนนึงเป็นผู้หญิงอาอี
อืม
คือเขาก็วิ่งออกมาหน้าตาเหลือกก่อนที่จะแยกก่อนที่จะออกจากบ้านหลังนั้นละเป็นเป็นช็อตสุดท้ายวิ่งออกมาแล้วก็ตกใจตื่นมาเฮ้ยกูเจอแล้วว่ะ
ครับ เจออะไรอะ
บอกเจออะไร
เออ
เขาบอกว่า เมื่อกี้ กูกำลังนั่งเข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อฮะ
แล้วจู่ๆ เสียงพระสวด มันมาจากไกลๆไกลๆแล้วค่อยเข้ามาใกล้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 จนจนเหมือนอยู่ข้างๆครับ
อ๋ออ๋อ อืม
และเสร็จแล้วเขาก็เลยรีบทำธุระเสร็จแล้วก็วิ่งออกมาบอกเจอแบบนี้
ครับ
เมื่อพระสวดพระสวดไม่ได้มีทางเป็นไม่ได้ที่จะอยู่ในบังกะโล
อืมถูกต้อง
อันนี้คืออาอาโกอาโกเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วก็แล้วก็ทุกคนก็เลยรวมตัวกันกลับแต่อาโกเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะตกใจแต่ว่าไม่ได้กลัวมากเพราะเป็นเพราะเหมือนอาโกคนนี้
อืม
เป็นคนเดียวที่เหมือนเข้าทรงด้วย
อ๋อ
ใช่เขาเลยแบบเขาเลยแบบค่อนข้างจะมีเซนส์อยู่นิดๆครับผมหลังจากนั้น
ครับ
ทุกคนก็ก็ออกมาด้วยความแบบตอบคำถามไม่ได้แล้วก็ถามถามเด็กเด็กตรงนั้นเลย
อืมอืม
ว่าเฮ้ยเจอแบบนี้เล่าให้ฟังว่าชอนเลยบ้านนี้ไม่มีผีนี่น้องมันนี่นู่นนี่เขาไม่บอกครับพี่เจ
ครับ อืม
เขาไม่บอกเพราะผมเห็นผมก็อยู่ในผมอยู่ในรถตู้คันนั้นด้วยไม่บอกยังไงก็ไม่บอกไม่ไม่มีอะไรครับพี่
โอ้ใครจะบอกอ่ะเออ
ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรแต่แต่ก็ไม่ได้ยัดเงินไม่ได้อะไรนะ
อืม อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีเหตุไม่ไม่ไม่ได้ ใส่เงินบอกหน่อยไม่มีนะ
ครับ
คือไม่บอกถามกี่รอบก็ไม่บอกเอ่อจอดรถคุยกันสิบนาทีก็ไม่บอกครับ
อืม
คือสุดท้ายเราก็ ทุกคนในในบ้านก็ กลับมาจากเชงเม้งที่แบบ
อืม
ทิ้งปัญหาคาใจและคิดว่ามันน่าจะใช่เพราะทุกคนเจอเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่แบบ
อืม
มันมันมัน มันมันให้คำตอบไม่ได้ว่ามันว่ามันว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่แปลกแน่นอนนะครับ
อืมอืมอืม
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในสมัยวัยเด็กที่ผม เจอมากับตัวแล้วก็รวมไปถึงญาติญาติที่เจอกันเป็นเหตุการณ์ใช่ครับเหตุการณ์ครั้งครั้งเดียวที่คิดว่า
โอ้โห ครั้งหนึ่ง
น่าน่าจะเป็นใกล้เคียงกับคำว่า
น่าจะ ผีที่สุด
วิญญาณผีที่สุดแล้วใช่ครับ
อ่า ฮะเออเออก็แปลกเหมือนกันเนาะนะครับว่า
อืม ใช่ครับ
คือมันเจอกันแบบว่ามันเจอกันเยอะมากอ่ะมันเจอนู่นเจอนี่เสียงเพลงเรื่องของไอ้หยดเลือดปริศไอ้จริงไอ้ตรงหยดเลือดบางทีมันอาจจะแบบ
ครับ ใช่ ไม่
ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้อะเนาะนะฮะแต่ว่าไอ้หลังม่านที่เจอขา
ผม ใช่ ครับผม อันเนี้ย
อันเนี้ยแปลกชัดมาก
อันเนี้ยครับ อันนี้อันนี้ทุกใช่ครับตอนนั้นตอนนั้นที่เล่าให้ฟังในกลางหมู่ทุกคนขนลุกหมดเลยทุกคนแบบตกใจหมดเลยและพอที่อาอากูเนี่ยชี้ไปทุกคนมองขึ้นไปมันไม่มีแล้ว
อืม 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 เออนะฮะ
แล้วกูก็บอกกูอากูก็ไม่เห็นแล้วกูเห็นแค่เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น
อืมอืม ครับนะฮะโอเค
ครับผมเป็นเป็นขาที่ลอยตอนแรกขาขาลอยออกมากูก็ยังแบบพยายามเพ่งให้แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่มันยังไม่ทันเพ่งอ่ะพี่เก่งเพราะผ้าผ้าม่านมันปลิวสะบัดให้เห็นเลยฮะ
อืม อืม ครับ เออเออนะฮะโอเคนะครับเขาบอกว่ามันก็จะคงเป็นปริศนาต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไอ้ที่มันเจอเจอนะยังบังกะโลที่นั่นน่ะ มันเป็นวิญญาณของใครกันแน่
ครับ
นะครับอ่ะถ้ามองในแง่นี้อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ครับ
ใช่ครับผม ครับ อืม
นะฮะ
<laughs> แต่โชคดีว่าเราเราเราก็ไปเที่ยวกัน
อ่ะ เยอะ
สนุกสนานนั้นเราก็ไม่ได้กลับมาเราก็ไม่ได้กลับมาพร้อมกับ
เออ
โรคภัยหรืออะไรใดๆไม่ได้อะไรสูญเสียอะไรครับ
อืมอืมอืม ครับผมนะ
ใช่ครับ
ได้ครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะบิ๊กขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ